เมื่อโลกที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยความแม่นยำ เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเราต้องวัดอะไรที่มันเล็กมากๆ เล็กเกินกว่าขีดบนไม้บรรทัดจะบอกได้เนี่ย เราจะทำยังไงกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังศาสตร์แห่งการวัดที่ต้องการความละเอียดสุดๆกันครับ ใช่เลยครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย ไม้บรรทัดที่เราใช้กันทั่วๆไปเนี่ยมันก็โอเคสำหรับงานส่วนใหญ่นะครับ แต่ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า ถ้าเรากำลังสร้างชิ้นส่วนเครื่องยนต์ที่ความผิดพลาดแม้แต่เศษเสี้ยวของมิลลิเมตรก็ยอมรับไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ และนี่คือภาพรวมของสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากข้อจำกัดของไม้บรรทัดธรรมดาธรรมดา ไปทำความรู้จักกับเครื่องมือที่เจ๋งกว่านั้นเยอะ แล้วก็ลองดูการทดลองจริง ๆ กันเลย ก่อนจะไปปิดท้ายกันที่หัวใจของเรื่องทั้งหมด นั่นก็คือคำว่า ความคลาดเคลื่อนครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย คือในโลกของวิทยาศาสตร์เนี่ยคำว่าก็ประมาณนี้แหละ หรือใกล้เคียงเนี่ยมันใช้ไม่ได้เลยครับ เพราะความแม่นยำคือทุกสิ่งทุกอย่าง การประมาณค่าอาจจะนำไปสู่ความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงได้เลย เราเลยต้องการอะไรที่มันเหนือกว่านั้นครับ ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ เวลาเราใช้ไม้บรรทัดธรรมดา แล้วเส้นมันไปตกอยู่ระหว่างขีดพอดีเป๊ะ เราก็ต้องใช้สายตากะกะเอาใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้แหละคือจุดที่เปิดช่องให้ความผิดพลาดมันเข้ามาได้ง่ายมากๆเลย และเพื่อแก้ปัญหานี้นะครับ เราก็เลยมีพระเอก สอง ตัวมาแนะนำให้รู้จักกันในวันนี้ นี่คือเครื่องมือวัดความละเอียดสูง สอง ชิ้น ที่จะเข้ามาเปลี่ยนวิธีการวัดของเราไปเลยทำให้เราอ่านค่าได้ละเอียดขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ ความเจ๋งของเครื่องมือ สอง ชิ้นนี้ก็คือมันเก่งกันไปคนละแบบครับ ลองนึกภาพเวอร์เนียร์แคลิเปอร์เป็นเหมือนมีดพับสวิตช์ก็ได้ครับ คือมันอเนกประสงค์มากๆ วัดได้ทั้งข้างนอก ข้างใน หรือแม้กระทั่งความลึก ในขณะที่ไมโครมิเตอร์เนี่ยเขาเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญพิเศษเลยครับ คือเกิดมาเพื่องานที่ต้องการความแม่นยำสูงสุดโดยเฉพาะกับของเล็กๆ อย่างเส้นลวดหรือลูกปืนอะไรแบบนี้ โอเค ทีนี้เรามาลองดูการใช้งานจริงกันดีกว่าครับ ในการทดลองส่วนแรกเราจะเอาเวอร์เนียร์คาลิเปอร์มาลองวัดเจ้าวัตถุชิ้นนี้กัน นั่นก็คือทรงกระบอกกลวงครับ ขั้นตอนก็ดูตรงไปตรงมาดีนะครับ ก็คือวัดเส้นผ่านศูนย์กลางข้างนอกข้างใน แล้วก็วัดความสูง แต่สังเกตขั้นตอนสุดท้ายสิครับ ขั้นตอนที่ สี่ทำไมต้องวัดซ้ำตั้ง ห้า ครั้งด้วย เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันครับว่าขั้นตอนนี้แหละคือพระเอกตัวจริง และนี่ก็คือหน้าตาของตารางที่เราจะใช้บันทึกผลกันครับ การจดบันทึกอย่างเป็นระบบแบบนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะทุกตัวเลขที่เราวัดได้ จะถูกนำไปใช้ต่อในขั้นตอนที่สำคัญมากๆต่อไป ต่อจากทรงกระบอกนะครับ คราวนี้เราจะขยับไปดูวัตถุที่ต้องการความละเอียดในการวัดสูงขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งงานนี้ต้องยกให้ไมโครมิเตอร์เขาเลยครับ ขั้นตอนก็จะคล้ายๆเดิมเลยครับ คือวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของวัตถุของเรา และแน่นอนเห็นไหมครับว่าเรายังคงย้ำกระบวนการเดิม นั่นก็คือการวัดซ้ำทั้งหมด ห้า ครั้ง นี่เป็นหลักการที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ตาม นี่คือตารางบันทึกผลสำหรับไมโครมิเตอร์ จะเห็นเลยนะครับว่ากระบวนการเก็บข้อมูลเนี่ยมันต้องเป๊ะและเป็นระบบเหมือนกันเป๊ะๆเลย ซึ่งความเป๊ะและความเข้มงวดนี่แหละครับที่จะพาเราไปสู่หัวข้อถัดไป ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย เอาละครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราได้เห็นวิธีการทดลองไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกถึงเหตุผลที่เป็นแก่นแท้ของปฏิบัติการนี้กัน และนี่คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ ทำไมเราไม่วัดแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบไปเลยล่ะ การที่เราต้องมาวัดอะไรซ้ำๆหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันบอกอะไรกับเรากันแน่ คำตอบก็คือคำคำนี้แหละครับ ความคลาดเคลื่อน สิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้สองเส้นเลยก็คือ นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดของคนวัดนะครับ แต่มันคือธรรมชาติของการวัดเลย คือไม่ว่าเราจะพยายามวัดให้ดีแค่ไหน เป๊ะแค่ไหน ค่าที่ได้ในแต่ละครั้ง มันก็จะแตกต่างกันไปเล็ก ๆ น้อย ๆ เสมอครับ ดังนั้นเหตุผลที่เราต้องวัดซ้ำตั้ง ห้า ครั้ง ก็เพื่อมาจัดการกับเจ้าความคลาดเคลื่อนที่ว่านี่แหละครับ การที่เราเอาค่าที่แตกต่างกันเล็ก ๆ น้อย ๆ ทั้ง ห้า ครั้ง มาหาค่าเฉลี่ยเนี่ย มันจะช่วยลดผลกระทบของความคลาดเคลื่อนแบบสุ่มพวกนี้ลงไปได้ทำให้เราได้ค่าที่เป็นตัวแทนที่ดีที่สุด และน่าเชื่อถือที่สุดออกมาครับ ลองดูตัวเลขนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ แทนที่เราจะวัดได้แค่ สองจุดสามห้า หรือ สองจุดสามหก จากการวัดแค่ครั้ง สอง ครั้ง การเอาค่าจากการวัดทั้ง ห้า ครั้ง มาหาค่าเฉลี่ย อาจจะให้ผลลัพธ์เป็น สองจุดสามห้าสี่ ซึ่งเป็นค่าที่มันละเอียดและน่าจะใกล้เคียงความจริงมากกว่ากันเยอะเลย เห็นไหมครับ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไงล่ะเหรอครับ โอ้โหสำคัญมากๆเลยครับ ในโลกความเป็นจริง ตั้งแต่ชิ้นส่วนเครื่องยนต์เจ็ตที่ต้องประกอบกันได้พอดีเป๊ะๆ ไปจนถึงการผลิตยา หรือการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ต้องใช้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด ความแม่นยำในการวัดมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในห้องทดลองนะครับ แต่มันคือรากฐานของความสำเร็จ และความปลอดภัยของพวกเราทุกคนเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้อย่างหนึ่งครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าการวัดทุกครั้งมันมีความคลาดเคลื่อนซ่อนอยู่เสมอ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรายังสามารถเชื่อมั่นในกฎเกณฑ์และทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ นี่แหละครับ คือคำถามที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับธรรมชาติของความรู้และวิทยาศาสตร์ครับ